ครับ <coughs> สวัสดีจ้านะครับ ฝันพี่น้องผมฝันนะครับนะก็ตามหัวข้อเลยนะครับนะเลขนี้นะครับ ผมไม่เคยฝันนะครับบอได้ฝันมาประมาณ ประมาณสองสามงวดแล้วนะครับผมไม่ได้ฝันมาประมาณสองสามงวดก็เดือนกว่าๆนะครับที่ไม่เคยฝันเลยนะครับ ก็ฝันอยู่นะครับแต่ฝันแบบจับใจความบ่ได้ นะครับ ก็ เป็นเทื่อแรกพี่น้องที่แบบฝันแล้วได้เลขมาแบบตรงถือว่าตรงนะเพราะว่าฝัน ฝันว่ารถไฟไหม้พี่น้อง ฝันว่ารถไฟไหม้นะครับเนาะ นะจะเป็นเลขทะเบียนอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวทุกคนนะครับช่วยผมอ่าดึงคนดูแป๊บหนึ่งนะครับซอยผมดันคนเบิงจักหน่อยพี่น้องนะครับซอยผมดึงคนเบิงจักหน่อยนะครับผมจะได้ปล่อยทีเดียวจบเลยนะครับผมจะได้ปล่อยทีเดียวเสร็จเลยนะ ช่วยผมดันคนดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนสำหรับใครที่ ต้องการทราบอ่าเลขทะเบียน คือในความฝันเลยพี่น้องนะครับเนาะถ้าเป็นความจริงผมเสียดายอยู่ <laughs> ครับตามครับอ่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามีใครมาดูครั้งแรกไหมเอ่ย มีผู้ใดมาเบิ่งเทื่อแรกบ่ อาจารย์เต้ยฝันแม่นค่ะ เนาะ นะขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะ ขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีคุณอนงเด้อนะครับอ่ะ ตอนนี้เช็คสัญญาณภาพและเสียง <coughs> ตอนนี้เช็คสัญญาณภาพและเสียงช่วยกันนะทุกคน <coughs> ภาพเสียงชัดบ่พี่น้อง ภาพและเสียงชัดไหมเอ่ย ภาพเสียงชัดพิมพ์ชัดมานะ ภาพเสียงชัดพิมพ์ชัดมานะทุกคน <laughs> ทานข้าวแล้วครับผมทานข้าวแล้ว จัดหนักครับผมครั้งแรกจ้าคุณสุดดวงใจนะครับอ่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับนะสวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อเต้ยนะทุกคนเป็นเจ้าของหวยซองจากเพจหวยมาแล้วนะครับเนาะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับ อ่าเลขเลขที่ผมฝันนะครับคือเลขรถไฟไหม้นี่แหละพี่น้องนะครับเนาะฝันคักฝันเนี่ยนะครับใหม่เราใหม่รถเจ้าของนำบ่ได้ใหม่รถผู้อื่นเนี่ย <laughs> ฝันว่ารถไฟไหม้รถเจ้าของไอ้ฝันว่าไฟไหม้รถเจ้าของนะครับ นะจะเป็นทะเบียนอะไรนะครับนะเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับแชร์ช่วยกันก่อนนะทุกคนเนาะผมสิอ่า โว้เทื่อเดียวให้เลี้ยวเลยแหม่พี่น้องนะครับเนาะช่วยกันนิดนึงจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังได้นะทุกคนกำลังได้นะ <coughs> ใครพร้อมรับแนวทางชุดนี้นะครับผมนะ ใครพร้อมรับ เลขฝันนะครับเลขทะเบียนนะ ใครที่พร้อมนะครับสำหรับคนที่พร้อมรับแนวทางตอนนี้นะครับ ครับ เลขแปดแปดยังไม่รู้เลยนะครับมาแต่ใส่พี่น้องเลขแปดแปดดังบ่ นะครับเลขแปดแปดดังมาแต่ใส่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเลขแปดแปดดังมาแต่ใส่เนาะพี่น้องยังหา ยังหาต้นต่อบ่พออยู่ นะ <laughs> อย่าถามซื้อเก้าอี้ผมเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> ยุคนี้เขาต้องขายไปก่อนนะครับ นะ <coughs> สองแปดดังนะครับ ดังแต่หัวเว้นแท้พี่น้อง หัวกะวันที่เจ็ดหนึ่งนะครับ ดังแล้วเหรอ อ่ะ มาจากทุกคนมาจากนะครับอ่ะ เลขทะเบียนนะครับเลขทะเบียนนะ นะครับไม่ต้องถามเลยนะครับถ้าเป็นเลขทะเบียนนะทุกคนถ้าเป็นเลขทะเบียนเลขหมัดเดียว นะเลขทะเบียนเลขหมัดเดียวถ้าผมไม่ได้เขียนอะไรนะครับถ้าผมไม่ได้เขียนอะไรว่าเป็นนอยเป็นอะไรเนี่ยนะครับให้ตีไว้เลยว่าเป็นรัฐบาล เนาะถ้าเป็น ถ้าเป็นเลขฝันนะครับ <laughs> ถ้าเป็นเลขฝันผมตีมาเล่นน้อยนี่ผมว่าผมฝันบ่หวาดบ่ไหวดอกนะครับอ่ะเลขทะเบียนนะครับทุกคนนะใครที่พร้อมแล้วนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพื่อนเพื่อนพิมพ์พร้อมมาจากทุกคน อ่ะคุณสมพรนะครับเก้าหกสอง <laughs> นะ อ่ะคุณนุชลินจ้าคุณกันชพรนะครับ จิ้มบ่ได้จ้าจิ้มบ่ได้บ่เป็นอย่างครับผมนะจิ้มไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามือถือนะครับของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะมือ มือถือของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางทีมันก็เกี่ยวกับเวอร์ชันเนาะบางทีมันก็เกี่ยวกับระบบนะครับบางทีเขาก็มันก็ เกี่ยวกับเขาบ่ค่อยได้อัปเดตพี่น้องนะครับใครจิ้มแล้วไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะ เอาเฉพาะคนที่จิ้มได้นะ <coughs> ณ นครปฐมหาสองแปดไม่มีแล้วค่ะ ป๊าดพี่น้องมาดังแต่หัวเว้นแท้ สงสัยสงสัยเขาเจ้ารีบครับผมนะสองแปดนะครับดังมาแต่ไสเนาะ มันเป็นเลขอะไรครับ อ่ะนะครับอ่ะตัวแรกเลยทุกคนนะครับ อ๋อวันเกิดในหลวงสองแปดเออจังสี่นะครับเออ ตอบให้ผมมันหายงงเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้จริงๆนะครับเพราะว่าต้นตอมาแต่ไหนนะครับเลขในแต่ละตัว พี่น้องไก่ครับกด อ่ะนะครับเลขทะเบียนนะครับเลขทะเบียนตัวแรกนะเอาบอกก่อนมันจะเป็นเลขอ่าสี่ตัวนะครับเป็นเลขสี่ตัวนะแต่ว่าตัวสุดท้ายมันจะเป็นเลขเบิ้ลนะทุกคน อ๋อขอถูกสักสองหมื่นจะซื้อโน้ตบุ๊กให้ลูกนะครับ <laughs> นะฮะสองสี่หกหกนะครับแมนอยู่บ่ คือสิแมนแท้ <laughs> นะครับอ่ะทะเบียนนะครับทะเบียนตัวแรกนะทุกคนเป็นเลขสองจ้ะทะเบียนตัวแรกนะครับเป็นเลขสองให้เก้าอี้แล้วสองตัวขอบคุณครับคุณอิมอิ่มจังนะครับอ่าคุณอุไรนะครับ คุณวิลาวันนะครับ อ่า สองสี่หกหกแม่นบอกครับนะครับไว้นิดเดียวครับผมนะพิษตัวเดียว พิษตัวเดียวครับผมอ่ะสองนะครับสองนะสองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเลขทะเบียนที่ผมฝันนะฝันครับฝันแน่พี่น้องฝันว่ารถไฟไหม้ครับผมฝันว่ารถไฟไหม้รถก็รถผมนะครับรถก็รถเจ้าของนะครับ นะเบิ้งไกลๆนะครับไฟลุกเบิ่มๆ ไฟลุกเบิ่มๆว่าแม่นรถอ่าว่าแม่น ไฟไหม้รถผู้ใดนะครับไปเบิ้งไกลๆไฟไหม้รถเจ้าของนะครับนะอันนี้ในความฝันนะทุกคน นะคันเป็นความจริงผมก็สิเสียดายอยู่หรอก อ่ะสองนะครับอ่ะเลขต่อไปนะครับสองหนึ่งจ้ะทุกคน สองหนึ่งนะครับสองหนึ่งนะเลขทะเบียนรถนะจ๊ะเลขทะเบียนรถอ่ะ นำไปเล่นรัฐบาลได้นะทุกคนนะครับสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่ง หกนะครับ สองหนึ่งหกนะครับ เลขทะเบียน สองหนึ่งหกหกนะครับ สองหนึ่งหกหกนะครับ สองตัวท้ายเป็นเลขเบิ้ลทุกคน สองตัวท้ายเป็นเลขเบิ้ลจ้ะทุกคน สองตัวท้ายเป็นเลขเบิ้ลนะครับนะเป็นเลขเบิ้ลนะครับบ่แน่พี่น้องนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเป็นรัฐบาล ถ้าเป็นรัฐบาลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนะออกแล้วออกอีกก็มีนะครับเป็นยังสิเบิ้ลหกหกบ่ได้นะครับเนาะ นะครับอ่า ใครชอบนะครับใครชอบเลขชุดนี้นะครับใครชอบเลขชุดนี้ นะ หาได้เลยนะครับนะผมก็จะหาไว้จากสองตัวนะครับเอาเอาที่ผมชอบนะนะครับ อันผมมักนี่คือผมมักอัน สามตัวหน้าอันผมมักนี่ผมมักสามตัวหน้านี่นะครับสองหนึ่งหกนะครับ นะสองหนึ่งหกนะอันนี้คือผมชอบ มากหลายมากหลายที่สุดคือ สองหนึ่งหกนะครับอ่าต่อมานะครับสามตัวท้ายนะครับหนึ่งหกหกนะครับหนึ่งหกหกนะ มีไผมาคือผมบัวพี่น้อง นะมีใครชอบเหมือนผมไหมครับขอหน่อยนะครับขอเบิ้งเนี่ย <laughs> ขอเบิ้งเนี่ยพี่น้องตีออกมาเป็นเลขใดนะครับ ทุกคนจับได้เป็นเลขอะไรพิมพ์มานะ ทุกคนจับแยกได้เป็นเลขอะไรพิมพ์มาได้นะครับผมนะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับทุกคน ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันพี่น้องนะครับนะเลขผมนะครับ ให้ทุกคนตีเลยอ่ะ จับใส่เลยพี่น้องจับได้เป็นเลขอีหยังครับผม สองหนึ่งหกหกทุกคนสองหนึ่งหกหกนะครับผมจะเริ่มตามตั้งแต่เล่าตั้งแต่น้อยนี่แหละผมจะตามสักสองสามวันอ่าเลขชุดนี้นะ ผมจะเริ่มตามสักสองสามวันนะครับสำหรับนอยและลาว นะ ขันสามมือแล้วโบโพนะครับ <laughs> ผมจะไปใส่ต่อรัฐบาลพี่น้อง อันนี้สำหรับผมนะครับ <laughs> สองหนึ่งหกหกนะครับป้ายทะเบียน มากบอพี่น้องนะ จับตัดได้เป็นเลขหยังพี่น้อง ตัดได้เป็นเลขหยังตัดออกมาได้เลยครับผมเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะ ชอบค่ะว่าจะซื้อสองหนึ่งพอดีเลยนะครับมักสองหกนะครับ เนาะ อ่าชอบสองหนึ่งหกนะครับอ่ามาคือกันเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่าหนึ่งหกหกก็โอเคนะหนึ่งหกหกก็โอเคนะครับ มันเป็นเลขที่ ที่เล่นง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องกลับนะครับ นะ ไม่จำเป็นต้องกลับนะครับหนึ่งหกหกทุกคนไม่จำเป็นต้องกลับบอกเลย บ่ต้องกลับพี่น้องนะครับเนาะหนึ่งหกนะครับสองหนึ่งหกหกหก ตามมาหลายงวดแล้วขอให้ออกงวดนี้เด้อนะครับครับผมนะตามครับผมตามนะลองตามดูทุกคน นะ เลขไหนที่เราตามมาบ่อยๆงวดใดที่เฮาบ่ซื้อหั่นล่ะพี่น้องมันสิโพ หรือช่วงที่เฮาซื้อหน่อยๆหั่นแหละ <laughs> โพดีดีแล้วแล้วพอมันออกแล้วมันมันเงียบเลยนะ พอมันออกอีกมันเงียบเลยนะครับมันออกเทื่อแล้วแล้วมันเงียบเลยมันบ่มาดูดูคือยังอันเจ็ดสอง นะบ่มาดูดูคือยังเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ อ่ามาแต่เลขเก่านะครับ มาแต่เลขเก่าอันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ย เป็นอะไรบุช่วงนี้ <coughs>